รู้เรื่องงานแต่งของแคทกับกำแล้วใช่ไหม
รู้ได้ครับท่าน
สิบแปดเดือนจิบ
เออเดือนสิบครับท่าน จิบแบบนั้นเขาเรียกว่าจิบชาครับท่านเอ๋ย
แล้วแกตอบกลับงานเขาไปหรือยัง รู้ไหมว่าถ้าเตรียมโต๊ะมาไม่มากพอจะงามไส้
คือผมยังไม่ค่อยแน่ใจเลยนะมันจะเป็นวันศุกร์แล้วอยู่ตั้งนครปฐมตรงไหนก็ไม่รู้จะราไหมหรือว่าจะรถติด หรือว่า รถพัง
เจ้าไม่ต้องมาอ้างนั่นอ้างนี่เลยงานแบบนี้เขามีครั้งเดียวกันในชีวิต เจ้าจะไม่ไปร่วมงานแสดงความยินดีให้กับเขาอย่างนั้นหรอกเหรอ
เออก็อยากไปนะครับแต่ว่า
ข้าเพิ่งพูดไปว่างานนี้มันมีครั้งเดียวในชีวิต
เออ
เงียบปาก เจ้าแค่ไปเห็นหน้านั่นก็พอแค่ไหนแล้วใส่ซอยพวกเขาสักบาทสองบาทก็ยังดี
เข้าใจแล้วครับ
คนอย่างเจ้าไม่มีวันเข้าใจหรอก ข้าหวังว่าข้าจะได้เห็นหน้าเจ้าในงานแต่งครั้งนี้ จำเอาไว้สิ
แล้วถ้าผมให้เหตุผลว่าพ่อผมป่วยล่ะ ผมเลยไม่ไปนะ ฝุ่นโอ้ตรงนี้ฝุ่นมันเยอะเว้ย โอ้ยอาจจะลำบากโอ้ย
นั่นเป็นเรื่องของพ่อมึง จำไว้ไม่มิตรภาพใดเป็นเรื่องบังเอิญ
โอ้ยฝุ่น พี เอ็ม